ว้าว สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้า octopus นะครับ เป็นเจ้าปลาหมึกใหญ่ยักษ์นั่นเอง แทนแทนเปิดสวิตช์ครับก็ เอ้ย หมุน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  เจ้าไทแรนโนซอรัส crocodile จระเข้มีเสียง elephant อืม Frog กบ นี่แบคิโอซอรัสเป็นเจ้าไดโนเสาร์คอยาวเออ ตัวนี้ก็เป็นคอยาวเหมือนกันเป็นตัวลูกโอ้ ตัวนี้ก็คือเจ้า bee คือผึ้งนะครับผึ้ง ตัวนี้ก็เจ้าคิงคอง ไดโนเสาร์ Monkey พังแน่เลย นี่ก็เจ้าคิงคองอีกหนึ่งตัว โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้า bye bye.